ไม่ไล่เรื่องของแท้
ขอฝากเสียง
ขอฝากเสียงและฝันวันข้างหน้า ขอเป็นดาวประดับฟ้าประกายสี ใช่ล่ะ ขอแรงใจไทยทั่วแดนแฟน เอฟ ซี รักศิลปินตัวน้อยๆ
เสียแรงที่น้องมีรอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลยอุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านวมหมอนหมอนข้างวังเชย แต่ปีนี้ ไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไปแนบคะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียวสอนดีค่ะเลี้ยวเบิ่งหน้าเบิ่งตัวในแฟนแฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างว่าแต่ คอยสแลงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายจะสุดสิแถว มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าพอแล้วมีเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู้ขอก็ยังห่างเอ่ย ว่าจะให้มาลัยสักพัน
เรียกหลวงพ่อเปลี่ยนใจให้ห้าร้อยแล้วครับ
โอ้ ต้องเรียกผมยังไงคะแบบนี้
หลวงพี่หลวงพี่
หลวงพี่ไม่ได้
ว่าไปพูดเลย
หลวงพ่ออย่าผิดสัญญานะคะสัญญาเป็นสัญญา ยิ่งใหญ่ แฟนเจ้าเป็นทำไมไม่มา มาก็แล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าสุสีโก
คณะรถเอียงอีแก้วมาใส่น้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่งก็ได้
มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโลดอายท่านบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า ท่านบ่เอาสร้างมาขอมามันเหลือแห้งตั้งท่ามันไอดินและฟ้าขอแล้วมิเฉยผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังไม่เสียแรงรอ ได้ สู่ขอก็ยังห่างเอ่ย
ต้องหนูต้องถามหลวงพ่อเผชิญว่าจะให้หนูเรียกหลวงพ่อปัญญาว่ายังไง หนูถึงจะได้มาลัยครบนั่น
จะให้หนูเรียกหลวงพ่อปัญญาว่ายังไงคะถึงจะได้เออ
หลวง
ยังก็ หลวงพ่อเผชิญคะขอถามหน่อยนะคะต้องให้หนูเรียกหลวงพ่อปัญญายังไงถึงจะได้มาอะไรครู
ถ้าถ้าหลวงพ่อเผชิญบอกยังไงหนูก็จะเรียกตามเนี่ย
ค่ะถ้าหลวงพ่อเผชิญบอกยังไงหนูจะเรียกตามค่ะ
ศิลปินเสียงหมาเห่าธิดาลาว
จากกันวันออกพรรษาถึงแม้มันตราน้องก็ยังเฝ้าคอยคอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีใส่ว่าฮักน้องคนดีเป็นยังบ่มีจอ มอจากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปก็ทอ
มันเร็วเร็ว
ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน คง ว่าคิดพอ ว่าเงินทองห่อใช่ไหมพอคนใจเห็น เจอดอกฟ้าตัวไอ้คงลืมดอกดิน สุกุราสาวนาคงไม่ทาวิน สุกุราสาวนาคงไม่ทาวินถึงตายแดดินคงสิไม่มามอง ไอ้คงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาจะมาลำแต่งงานทำอยู่บุญคงลืมน้องผู้อยู่คอยจังแม่นเบาสืบปล่อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เคยเดินหายตั้งตารอทุกวันไม่เคยเดินหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วยหิน บ่ทันแล้วไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนก่อก่อกายอยู่กรุงคงสุขละล้นหาหมุนแต่ผู้สาวน้องเด็กข่าวมีแฟนให้คนนำแต่ล้นรอใช้ขึ้นทินสาวกาฬสินธุ์เมิดหวังแล้วเออเออเออ นั้นขอคุยกับหลวง หลวงพ่อเออหลวงพ่อทั้งสองท่านก่อนนะคะ หลวงตาทวดโอ้ยนี่เองวันนี้ก็ได้มาเลยครบหลวงตาทวดนะคะ หลวงตาทวดอะไรคะ
กูย้านบ่ได้พอบาทอยู่แล้วบาทที่นี่
บ่ทัน บ่บ่ทันแล้วโอนแล้วห้าร้อยเอิ้นหลวงพ่อเอาส่ำนั้นล่ะ
ติ
เอ้ย เอาหลายกับพระเลย
หลวงตาทวดว่าติ
หลวงตาทวดว่าซั่นก็ย่าดอกว่าโอนแล้วล่ะห้าร้อย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ อ้าวพี่เงาเดี๋ยววะ ค่ะขอขอบพระคุณมากมายนะคะที่
ให้
หารบ่
ให้
ทุนการศึกษา
ลงตัวครับห้าร้อยหารบ่ลงตัวครับ
ให้การศึกษาค่ะหนึ่งหนึ่งห้าห้า
ห้าร้อย
ห้า
สิไปเมาออดพันหา ไม่ได้หาแล้ว
ห้าร้อยบาทค่ะ ขอบคุณมากเดี๋ยวหนูมีอะไรจะพูดด้วย ยังบอก ศิลปินเดี๋ยว
เสียงหมาเห่า
เสียงหมาเห่าธิดาลาวศรีวิไล ขออ่านตามกันนะคะ
สวัสดีคุณนวลจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณมากมายนะคะหลวงพ่อทั้งสองท่านนะคะที่
ทั้งสองท่านลูกทั้งสองท่าน
ท่านทานลูก
ว่าเป็นท่าน
เอ๊ะทานไม่ได้
เป็นท่านบ่ได้
เอา
หลวงพ่อก็จะไม่
อยู่นี่อันสุดท้าย
เฮ้ย
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องธิดาลาวเข้าไปฟังหอบฝันข้ามโขงวันที่สามกันยายนนี้ด้วยนะคะ
ปล่อยจังม่วงกับปล่อยตีสามบ่
ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีสบายดีลิงน้อ
โอ้
ย
สบายดีค่ะ
แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า support อีหลาน้อยเฮาช่วยกันหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะแล้วลูก
ขอบพระคุณค่ะ
เสร็จละ
อันผู้ใดว่าม่วนก็ อันปักหมุดให้แล้วก็พากันเบิ่งแน่ล่ะ จะทำท่าเฮ็ดตาเซ่อหลาย ปักหมุดไปก็ให้กำลังใจน้องๆลูกๆหลานๆนำแน่นตัว อืม
ขอฝากเสียงเอ้ยขอฝากเสียงแลกฝัน วันข้างหน้า ขอเป็นดาวจรัสฟ้าประดับมึ
โอ้ยมันก็จะทำหือหลายต่อนาง
ว่าสิแจ้งเกิดมาอ่านบ่ออกจ้อย
เออ
ขอเป็นดาวประดับฟ้า
ปากไก่
ประกายสี ขอแรงใจไทยฮะ
อาจจะสะหือแห้งหลาย
ไทยทั่วแดนแฟนเอฟ
ขอแรงใจไทยทั่วแดนแฟน
ซี
เอฟ ซี รักศิลปินตัวน้อยน้อยๆคนนี้
ไว้ในใจหน่อยนะแฟน
ฝาก ไว้ในใจ อ้อมฮึฝาก
ไว้ใน
ฝากไว้ในใจ
โอ่ง ไว้ในโอ่งแดงหน่อย
อ้อม ฝากไว้ในอ้อมใจ สาวน้อยเสียงใส วัยสลา
โอเคไวสลา เอ๊ะ
คือว่าจังซั่น
อ่านไปไหนวะ
มันแม่นอยู่บ่
สาวหน่อยเสียงใสไว้สลา
วัย วัยสะเก้า วัยสะเก้า
โอ้ไว้สลาเลยตัว
โอ้ย
เราซี
เลยนะมึง
ชื่ออะไร
ศิลปินเสียงหมาเห่าธิดาลาวศรีวิไล
โอ้
เดี๋ยว
ย
ศิลปินไวยสลาน้องธิดาลาวศรีวิไล
ตายน้องธิดาลาวเอ้
โอ้ย เรียกตนกูแต่งก่อน
ย
มาเพลง
เด้
โอ
มา
้
เอาเพลงที่บ่ติดด้วยนะ
ขอฟังเพลงเกี่ยวข้าวดอรอแฟนหน่อยครับ
น้องยังไม่ได้ซ้อมครับ
ถึงไหมคะ ถึงไหมคะหลวงพ่อทั้งสองท่าน
สวัสดีสบายดี
สวัสดีค่ะ
เรียกหลวงตาลดเหลือสองร้อยทอนเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เรียกหลวงตาทวดทอนเลย
เรียกยังไงดีวันนี้
ทอนบ่ได้